สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โป๊ะรึป่าว หมอตี๋สาธิต รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตรวจโควิด โดนจับผิดหลายจุด สืบเนื่องจากที่ผ่านมา ทางด้านสาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ภาพตัวเองกำลังเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 พร้อมระบุข้อความว่า วันที่ 6 หลังจากสัมผัสผู้ติดเชื้อ วันนี้ตรวจอีกรอบ เพื่อความมั่นใจ น่าจะรู้ผลภายในวันนี้ รอฟังผลกันด้วยนะครับ #ไม่ประมาทการ์ดยกสูง #ปฏิบัติตามมาตรการ ล่าสุด ภาพนี้ทำโลกออนไลน์ฮือฮาหนักมาก เมื่ออั้ม อิราวัตเข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ภาพ ตัวอย่างการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ที่แหย่จมูก พร้อมระบุว่าทำไมไม้ nasal swab test ของไทย ปลายมันใหญ่ แต่ก้านมันสั้นจังครับ ท่านรัฐมนตรี จนกระทั่งโลกออนไลน์ ได้เข้ามาคอมเมนต์ต่อกันอย่างกว้างขวาง บ้างก็บอกว่า ที่เขาตรวจการไม้ยาวกว่านี้ แล้วหมอก็จับช่วงปลายไม้ ไม่ใช่กลางไม้ องศาต้องแหงนหน้าขึ้นอีก เขาแหย่ไปลึก แบบนี้เหมือนจะช่วยเอาไม้แคะขี้มูกให้มากกว่า ที่โรงพยาบาลราชบุรี เขาก็ไม่ได้ใช้แบบท่านรัฐมนตรีนะคะ ใช้ก้านยาวๆคล้ายที่พี่อั้มลง หรือมาตรฐานต่างกันคะ งงจังค่ะ ไม้สแวบไม่ถูกต้องค่ะ ชุด PPE ไม่ถูกต้องค่ะ แนะนำท่านปรึกษาหมอจริงๆ แล้วมาลงใหม่ค่ะ จะสร้างความเข้าใจผิดต่อประชาชน ในรูปนี้ไม่มีอะไรถูกเลยค่ะ แจ้งให้ทราบ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ